ลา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  เคยเห็นปูตัวใหญ่อยู่ในยูทูบมันปูอะไรทำไมมันน่ากินจังเคยเห็นตาปูดำไปเขาว่าตาปูปลาลาปูดำขยำปูนาปูทาลาบะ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 เอาดิ เลือกมาเล่นด้วยกันไหม เจอิงเจอิงอยู่เจออะไรก็ไม่รู้ นั่นน่าจะอิง อีขอสีชมพู
จะได้
แกะกันเลยไหม
เอาสีใส เอง
คนละช่องเราจะต้องเอาคนละช่อง
ไม่เก็บก่อน
เทคนละช่อง ไม่เจอิงมันจะเป็นอย่างนี้เทคนละช่อง
ไม่ใช่ก็เอาออกมาเล่นเลยไงนี่ มันเป็นสลามค่ะ
ของยูเป็นก้อนแข็งๆอ่ะ
คงจะได้ก็แข็งแข็งปกเลยแหละ
ลานี่เองเจอิง ขอถ้วยนั้นหน่อยค่ะ
ตรงนี้
กลิ่นหอมด้วย พี่กับเจอิงชอบเล่นด้วยกัน
มันจะเป็นไข่มุก เราจะได้ขอ
จะเป็นอย่าง
เฮ้ย มันอยู่ลองจับของจะได้บ้าง เดี๋ยว อยู่ชอบไข่มุกอยู่ก็เลยอยากเก็บสะสมไว้ไม่รู้อะ จริงเลยอะไรนะ ไม่ ไม่
อืม
ไม่เคยฟัง
แต่หนูจะเก็บแข็งๆไว้
ไอ้แข็งๆเนี่ยนะ
พี่จะสลัมทำอะไรสักอย่างแล้วก็เอาแข็ง
นี่อยู่
โรย ต้องถอดแข็งๆ
ใช่น้องต้องถอดแข็งๆออกเพราะว่าของน้องมันใหญ่
อืม ยืดอีกยืดอีกยืดอีก
เราต้องทำให้มันแกว่งนะคะ เราต้องแกว่งด้วย อยู่เอาไอ้นั่นออกก่อน เอานั่นน่ะ
นั่นไหน
เนี่ย
กองกองกอง
เห็นไหมมันขาดแล้วต้องทำใหม่เอาใหม่นะ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มขุ่นไปเรื่อยๆโอเดโวไอวามาเกาเว มากันไหน ดูเสร็จแล้วนะคะเยจะมายืดใน นี่อยู่ไหน เห็นอยู่ไหม เห็นแต่เห็นไม่ชัด
เวลาเห็นจริงแต่เห็นไม่ชัด
เอาพี่เอาไข่มุกออก ตอนหนูยืดให้พี่เอาไข่มุกออกโอเคไหม ยูพอจะได้ยืดให้ยูเอาไข่มุกออกนะ
เราจะดูว่ามันยืดถึงไหมคะพี่ตาลอ่ะ มันยืดเร็วมาก
ยูต้องฟังก่อน คือยังมีอีกเยอะเลยอ่ะ พี่ มันไม่ค่อยยืดแล้ว
บี้
นี่ถ้าบี้ออกมาอย่างเงี้ยถ้ามันแข็งๆอ่ะ แล้วบี้ออกมามันจะเหมือนเอาบีดเลย
ไหนลองบี้นะลอง บี้เร็วๆเลย ไหนมายูลองบี้
วันนี้นะคะเรามาเล่นสลับกัน สกุชชี่หรือบิสกุช โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
กับทุกคน
มายูและหนูอิงนะคะ สั่งซื้อ Shopee เราจะไปเล่นซับ